เบิ่งแน่พี่น้องเห็ดถ่าน เอ้ยงามขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดแดงดอกนี้ ที่เดิมเลยทุกคน อยู่ข้างหลังที่สาวเปียกับดอกหนาดีขนาดเลย ขาอ้วนๆเลย หมู่นึง อุ้ยเขายังจงไว้ให้เราเนาะ
อืมแมลง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง แล้วนะครับ เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะเห็ดเก่าครับ หมายป่าถนัดก็ป่าไปหนองเมฆเขาตำบลในขามอำเภอปัญจลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมานมากครับทุกคน เห็ดผึ้งรวมๆเลย เห็ดผึ้งอ่าผึ้งขาลายผึ้งดำผึ้งไข่ผึ้งน้ำอ้อย ได้เก็บเป็นหมู่อยู่ครับ แล้วก็เห็ดก่อแดง เห็ดขาวดินที่หมานสุดๆเลยน่าจะเป็นเห็ดแดงหนาครับ มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆเลย พอทีก็พอเป็นหมู่อยู่ครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า แต่บ่าวไทยก็ขอให้หมานกว่าเมื่อวานนะครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้ครับ เห็ดผึ้งไข่ ดอกงามๆเลย ตอนแรกวันนี้ว่าจะมาไวครับ สาวเปียก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมครับทุกคน ปวดเนื้อปวดตัว จนได้มาแวะร้านค้าซื้อยา คลายเส้นให้สาวเปียกิน ก็ <coughs> เหมือนเคยครับทุกคน ขอบ่าวไทยกับสาวเปียขายของหน่อยเด้อ ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มีเห็ดอ่าเห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่าน เห็ดผึ้งรวม เห็ดดินรวมครับผม เห็ดรวมก็จะเป็น รวมทั้งเห็ดผึ้ง เห็ดก่อแดง แล้วก็เป็นเห็ดดินครับ เป็นเห็ดแดง เห็ดขาว เห็ดแป้ง เห็ดหลังเขียวแบบนี้ครับ เป็นเห็ดรวมๆ เห็ดผึ้งรวมก็จะรวมเห็ดผึ้งแบบหลายๆชนิดที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บได้ในแต่ละวันนะครับ เห็ดถ่านก็อาจจะเป็นเห็ดถ่านล้วนๆเลย ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสองโลหรือเปล่าบ่าวไทยไม่แน่ใจ ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเพิ่มเติมหรือเปล่า เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ปกติตรงนี้ออกเห็ดผึ้งดำเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังแรกครับ วันนี้คนหลายหลายครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียมาคนเต็มป่าเลย งงมาก
อืม
เห็ดผึ้งขมิ้นครับ เห็ดอย่างน้อสาวเปีย
เห็ดแดงหนาค่ะ
เอ้ยโดนแมลงกินจนจะหมดดอก ดอกแข็งอยู่เนาะ
ดอกแข็งอยู่ค่ะ
เอามีสองดอกบ่ เห็ดผึ้งดำครับ ก่อแดงครับ อุ้ยเขายังจงไว้ให้เราเนาะ
แมลงกินขาติล่ะ โอ้ยแมงมุมออกไปสิ
เมื่อวานเรามาหรือเปล่าตรงเนี้ย
มาเมื่อวานได้เก็บตรงนี้หลายดอกเติบ
เราคือไม่เห็นดอกใหญ่ ก่อแดงครับ ไปไหนเขาก็เขี่ยมุนหมดเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ เห็ดหลังแรกครับ หรือว่าเห็ดหน้าแล ดอกคือเป็นตาฮักแท้เนาะ ขาวดินครับ เห็ดอืดมากเลยนะครับทุกคนวันนี้ หรือว่าคนมาหลายก็ไม่รู้ ผึ้งน้ำอ้อยครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้คลิปปะเนาะ
<laughs> เห็ดอืดมากเลยเนาะ
คนก็หลายหลายเนาะ
ค่ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ หมู่หนึ่ง แดงหนาครับ ผึ้งดำครับ ผึ้งไข่ครับ
โอ้ยแมลงกินขาเอาเอาดอก
ออกใต้ไม้เลยทุกคน เมื่อกี้สาวเปียขยับไม้ ขึ้นไม่ได้เนาะ
ค่ะ
เห็ดเอิดขนาดเลยครับทุกคนวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าละ ปกตินี่ถ้าเดินประมาณนี้บ่าวไทยกับสาวเปียเห็ดนี่เกือบเต็มตะกร้าไม่ก็เต็มไปแล้วนะ ดูตอนนี้จ้ะนะครับ แต่ก็มีแต่สวยๆอยู่ครับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเห็ดดินเห็ดแดงหนาเห็ดกอแดง ผึ้งดำครับ ขาอ้วนๆเลย งามงามครับทุกคนเห็ดแดงหนาดอกนี้ แต่ยังไม่ทันออกสีดีเด้อ สาวเปียกำลังมา ดอกหนาดีขนาดเลย เห็ดขาวดินครับ ออกกับเห็ดถ่านน้อยเลย ออกใหม่บ่เห็ดถ่าน
เอาดอกนี้ก่อนบ่
ไหน เอาดอกนั้นก่อน
พูน
เฮ้ยดอกงามๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ครับ จูมพอดีงามเลย ลอยออกใหม่บ่ เมื่อวานสาวเปียตังหงิดใจตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีหรือเปล่าจะไปดูไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
แต่ยังไม่ได้ดูทั่วครับแต่ว่าไปดูที่หนึ่งมันไม่มีนะ ก็เลยว่ามันไม่เป็นตาเข้าไปดูเท่าไหร่
นี่ ดอกบานเพิ่นบ่าวไทยนี่ หลายดอกเลยเด้
อืม
โอเค
เบิ่งแหน่ครับ จะออกแต่ยามใด
อืม
เห็ดถ่านครับ ที่เดิมเลยทุกคน อยู่ข้างหลังที่สาวเปียกับบ่าวไทยถ่ายคลิปเมื่อกี้ ดีบ่าวไทยเกือบเหยียบ
เห็นที่ละมีแต่ดอกงาม
เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียจะได้ไปจอบมองอื่นแล้วเผื่อมันออก สองจูมครับ เห็ดก่อแดง ดอกงามๆเขาเตะทิ้งคอหักหมดเนาะ
ค่ะ
เขาไม่เห็นดิ เฮ้ย ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดแดงดอกนี้ เบิ่งแน่พี่น้องเห็ดถ่าน เฮ้ย งามขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สาวเปียพาบ่าวไทยมาตามล่าเห็ดถ่านครับ เมื่อกี้ตรงตลาดเห็ดก็มีคนได้คือกันนะ
ค่ะ
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดมาของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ มาสายๆก็หมานคือเก่าครับทุกคน ตอนแรกวันนี้บ่าวไทยบ่าวไทยกับสาวเปียตั้งใจว่าจะไม่ไม่ได้มาด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าสาวเปียยังไม่ดีขึ้นเลยครับทุกคน เป็นมาสองสามวันแล้ว เพราะว่าแถวบ้านสาวเปียกับบ่าวไทยนี่ อ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพวกหลานในเป็นไข้หวัดกันหลายคนครับผม น่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ สาวเปียก็น่าจะติดมาคือกัน บ่าวไทยก็เริ่มเหมือนไอออดแอดเหมือนกันครับทุกคน แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่แบบช่วงเช้านะครับ ทุกคนเหมือนมีหินมาทับตัวเจ้าของไว้นี่บ่าวไทยกับสาวเปียนี่ลุกไม่ขึ้นครับ ปกติบ่าวไทยจะตื่นเร็วกว่าสาวเปียครับ แบบว่าตีห้านี่บ่าวไทยจะตื่นขึ้นมาแล้ว ทุกวันนี้นี่บอกหกโมงเจ็ดโมงยังไม่อยากจะลุกจากที่นอนครับทุกคนจักเป็นยังไงเป็นเมื่อยๆเพลียๆครับ ก็เลยได้มาสายแบบตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ทุกคน อีกอย่างวันนี้คนก็มาหลายครับ พวกเห็ดแดงเห็ดอะไรถ้าเกิดมาเร็วก็จะได้เก็บอยู่ครับทุกคนเหมือนเมื่อวานที่บ่าวไทยกับสาวเปียหมานมากครับเห็ดแดงหนามีแต่ดอกสวยๆวันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ก็ไม่หมานเท่าเมื่อวานเพราะว่ามาช้าครับคนก็มาหลายด้วยยอดได้ยอดหมาวันนี้ที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ก็จะมีนะครับเห็ดผึ้งดำเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งไข่ เห็ดก่อหน้าแห้งเห็ดหน้าหวานเห็ดแดงเล็กเห็ดแดงหนาเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งขมิ้นเห็ดขาวดินเห็ดแป้งก็มาหลายเติบอยู่ครับทุกคนมีแต่ดอกสวยๆคือกัน เกือบเต็มต้าน้อยอยู่ครับนี่นิดเดียวก็เต็มอยู่นะครับทุกคน ประมาณนี้ครับยอดได้ยอดหมาน ก็อย่างที่บ่าวไทยกับสาวเปียบอกตอนต้นคลิปนะครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากทานเห็ดก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามหรือสะดวกทักตรงมาโดยทางแฟนเพจ Facebook เลยก็ได้นะครับทุกคนทักมาทางข้อความหรือแชทครับหรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะทักไปหาครับหรือไม่ก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรไว้ให้บ่าวไทยกับสาวเปียติดต่อกลับไปครับ เอาละครับทุกคนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ